อันนี้คือ หน้าบ้านนะครับ ใครที่คิดว่าสูงแล้ว ก็ยังท่วมได้ นี่น้ำมันปริ่มขึ้นมาจะเป็นถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว เราจะเดินไปดูกันนะว่า มันท่วมแค่ไหนกัน จากที่เห็นนี่คือ เข้าบ้านนี่โดนน้ำ เละหมดแล้ว แต่ยังไม่เข้าบ้าน ปลาเต็มเลย น้ำก็เหม็น จะเห็นได้ว่า เริ่มลึกเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นหลังบ้าน จากที่วัดได้ตอนนี้นี่ก็ จะล่อไป ครึ่งขาแล้ว นี่เป็นหลังบ้าน มันคงลึกมากๆเป็นได้ไง ฝนตกน้ำท่วม ก็ขอน้ำลดเร็วๆแล้วกัน โอ้ย ฮ่าฮ่า ไปดูสภาพกันก่อนว่าเป็นยังไง อีกนิดนึง ก็จะเข้าบ้านแล้ว เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นแน่ๆเลยมืด คงอีกประมาณคืบหนึ่ง จบ